สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะสำหรับวันนี้เอิญมากับรถ Toyota Corolla Altis นะคะคันนี้เป็นเครื่อง 1.6 ตัว G Gear Auto รถปี 2017 แท้เลยนะคะ เลขไมล์ตัวรถคันนี้เพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใครที่กำลังตามหาหรือสนใจนัดมาดูรถได้นะคะ ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นสำหรับราคาหน้าป้ายตัวรถนะคะอยู่ที่ 405,000 บาท พี่ๆ คนไหนที่ดูมาจากเอิญและสนใจคันนี้อยากนัดมาดูรถคันนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลยนะคะ 30,000 บาท เฉพาะคันนี้นะ ราคาจะลดลงไปเหลืออยู่ที่ 375,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่างวดในการผ่อนจะอยู่ประมาณ 7,000 บาท 72 งวด เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ลูกค้าที่มีรายได้ 2 เท่าของค่างวด สามารถซื้อคนเดียวแบบไม่ต้องค้ำได้เลย ออกรถกับเอิญมีรับประกันหลังการขายให้อีก 3 เดือนนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ เครื่องยนต์ ระบบแอร์ ระบบไฟดูแลให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญรับประกันโครงสร้างให้ ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอน รถถูกกฎหมายนะคะ ที่นี่เปิดมาแล้ว 20 กว่าปีนะคะ บอกเลยว่าน่าเชื่อถือแน่นอน เดี๋ยวเอิญพาไปชม body ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลยดีกว่า ไปชมคลิปกัน ราคาหน้าป้ายนะคะอยู่ที่ 405,000 บาทนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ รับโปรโมชั่นไปเลยส่วนลดนะคะ 30,000 บาทได้ราคาเพียง 375,000 บาท พามาชมรอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบ multi-reflector มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยเลย กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมพร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านหน้าไม่เหลืองแบบนี้เลย นี่คือกริบเลยนะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็ก two-tone หัวน็อต5รู แล้วก็เป็นยางปี 2000 เช็คให้นะ ยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 45 ยาง 205/55 R16 ล้อแม็กขอบ 16 นะคะ คันนี้ มาพร้อมโลโก้ VVTi นี่ ภาษีพรบดูแลให้นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานรอบคันเลย ความหนาอยู่ประมาณ 80 นะ โลโก้ที่กระจก Toyota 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 แบบนี้เลยนะคะ มีตัวไล่ฝ้าด้านหลังให้พร้อมกับตัวโลโก้แบรนด์ Toyota แบบนี้เลย ด้านหลังตัวรถมาพร้อมไฟด้านท้ายเป็นแบบ LED ตัดด้วยฮาโลเจน มาพร้อมกับที่คาดกระโปรงนะคะ ด้านหลังเป็นโครเมียมเลย ตัวนี้นะคะมีโลโก้ Honda Toyota นะคะ อยู่ด้านหลังเลยขออภัย ตัวนี้มาพร้อมกับไฟทับทิมคู่หลังเลยนะ นี่ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังบอกเลยว่ากว้างมาก สามารถกดเปิดนะคะ จากด้านหลังได้เลย ด้านหลังตัวรถมาพร้อมน็อตเดิมแบบนี้ไม่มีไขไม่มีถอดไม่มีขยับนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างรายละเอียดตัวซีลต่างๆนะคะ ถือว่าให้มาครบเลยนะ เม็ดอาร์ค ต่างๆนะคะ หัวน็อตต่างๆ นี่ให้มาครบเลย ก็คือรถไม่โดนมาแน่นอนนะคะคันนี้หัวน็อต น็อตเดิมซ้ายขวา เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆเลย พื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ ได้ประมาณ 3 ใบใหญ่ ๆ เลยนะ ด้านล่างของตัวรถนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่ มีเครื่องมือแม่แรงมาให้เรียบร้อย ทางมะพร้าวเดิมโรงงาน นี่ซ้ายขวาเดิมโรงงานเลยนะ ภายในบอกเลยว่าสวยมากๆ ที่สำคัญรถคันนี้ดูแลง่ายเลยเรื่องสีนะคะ ดูแลง่าย Corolla Altis ไฟท้ายไม่แตกไม่เหลืองไม่เลาไม่ชำรุด ไม่มีน้ำเข้า เครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะคะ บอดี้ด้านนอก Toyota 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 กระจกเดิมหมดเลยนะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีควบคุมการใช้งานเนี่ยเป็นกุญแจนะ สามารถใช้ควบคุมนะคะ ได้เลยนี่ ปลอกครอบกุญแจดูดีมากๆเลย อันนี้มีเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ ที่เปิดรถฝาท้าย ปลดล็อกล็อกรถได้ เรามาดูด้านในกัน สำหรับภายในตัวรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวด้านข้างที่จะคาดเป็นสีเบจนะคะ ตัดด้วยสีดำแบบนี้เลย กระจกปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ ฝั่งอื่นจะยังไม่ไฟฟ้านะ แล้วก็มี เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ ตัวล็อกเด็กกด ภายในที่เปิดหูจับนะคะ จะเป็นแบบโครเมียม เรามาดูด้านในกัน แอร์ของตัวรถจะเป็นทรงกลมแบบนี้เลย ปุ่ม Engine Start กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน1ฝั่ง เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้ โหมดต่างๆ ปิดโหมดเงียบได้นะคะ ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้า ตัวแตรนะคะเดิมๆเลย เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูกันเลย เหยียบเบรกกด Engine Start ได้เลยนะ หน้าปัดของตัวรถนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,988 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลไม่มีไฟโชว์ใดๆเลยนะ คือเป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่ จะมาพร้อมกันนะคะกับจอวิทยุนะคะ คันนี้ก็จะมีโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น FM AM AUX นะคะ ก็มีด้วย นี่ โหมด AUX แล้วก็สามารถใส่ CD ได้ มาพร้อมกับตัวคาดนะคะ ของจอจะเป็นสีดำเดิมจากโรงงานเลยนะ ไม่มีคราบกาวเลยนะคะ บอกเลยว่าดูดีมากๆ มาพร้อมกับตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ก็คือเป็นแบบหมุนนั่นเอง หมุนปรับ มีที่ไล่ฝ้าให้ ปรับอุณหภูมิความเย็นให้ แล้วก็มี power outlet ที่เขี่ยบุหรี่นะคะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้ก็มีโหมดต่างๆ เกียร์ว่าง ถอยต่างๆ ใช้งานได้ปกติดีนะคะ เบรกมือจะเป็นแบบดึง พร้อมกับตัว ที่วางแก้ว ก็จะเป็นที่วางแก้วให้อีก 2 จุด เผื่อแบบซื้อน้ำมาทานในรถได้สะดวกมาก ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกันกับคาดสีดำเบจแล้วก็เก๊ะใส่ของสัมภาระต่างๆนะคะ นี่ ปี 17 แท้สำเนารถนะคะ ประมาณนี้เลย จดทะเบียนสีเทา ถุงลมนิรภัยนะคะ ให้มา 4 จุดเลยนะ มีด้านล่างด้วย ด้านบนด้วย เพดานด้านบนไฟส่องแผนที่ให้ ไม่มียันใดๆเลยนะคะ สวยมากๆ มีกระจกมาให้ แล้วก็มีไฟนะคะส่องสว่างให้เผื่อแต่งหน้าในรถนะคะ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มาก ใครที่แบบ ชอบรถแบบนี้ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนให้นะคะ น่าจะเป็นยันเดิมจากเจ้าของคนเดิมนะคะ แล้วก็ ประมาณนี้เลย นี่ด้านหน้าก็มีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมด4ใบเลยนะ ยังไม่รวมด้านหลังเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมเบาะที่จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนี่ เบาะหนังสีเบจไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลยนะคะ ดูดีมากๆเลยทำให้ดูแบบภายในเขากว้างมากๆเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถก็มีแอร์แบ็กมาให้อีก2ใบเลยนะ นี่ เบลต์ต่างๆ การใช้งานตัวเบาะ ไม่ช้ำเลยนะคะ คือแบบเดิมๆเลย มีราวจับมาให้ทั้งหมด 4 อันเลยนะคะ นี่ บอกเลยว่าน่าใช้งานกระจกปรับ แล้วก็มีกระจก แล้วก็มีตรงนี้เลยราวจับต่างๆ สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ นัดมาดูรถได้ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็น ถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ ติดตามช่องอื่นไว้ได้เลย คันนี้บอกเลยว่าราคาดีมาก ราคาหน้าป้าย 405,000 บาท แต่ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนที่สนใจคันนี้นะคะ รับโปรโมชั่นส่วนลดไปเลย 30,000 บาทนะคะ คันนี้เท่ากับว่าลูกค้าจะได้ราคาไปเลยอยู่ที่ 375,000 บาท ถูกใจนั้นมาดูรถจับจองได้ จองออกรถคันนี้เพียง 1,000 บาท ถ้าไม่ผ่านคืนมัดจำให้ 100% นะคะ ที่สำคัญมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลย 77 จังหวัดเลยนะคะ ใครที่สนใจนัดมาดูรถได้ ทดลองขับได้ ดูตัวเครื่องยนต์ได้ เดี๋ยวเอิญพาไปชมห้องเครื่องกันเลยดีกว่า ปะเดี๋ยวไปชมคลิปกันต่อ พามาชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 เบนซิน นี่ รายละเอียดคันด้านหน้า หัวน็อตเดิม ไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลย น็อตต่างๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะ ถ่ายให้เห็นทุกจุดแบบนี้เลยนะ น็อตเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คต่างๆ โครงสร้างเดิม หัวน็อตด้านใน ด้านนอก น็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ โครงสร้างเหรียญสลึง แผ่นกันความร้อน สติกเกอร์ มก เหรียญสลึงซ้ายขวา หัวน็อตซ้ายขวา หัวน็อตด้านใน เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย แบตเตอรี่ ก็มีแบตเตอรี่นะคะ ก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ ไฟ2สีแบบนี้เลย ตัวเครื่อง หัวใจหลักของรถ ก็คือตัวเครื่องยนต์เลยนะคะ ให้เห็นกันในนี้ประมาณนี้นะคะ ว่าไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมใดๆ นี่ฝาครอบเครื่องคือเดิมๆเลยนะ อันนี้ก็น้ำมันเครื่องนะคะ อยากให้เห็นแต่ว่าดึงยากนิดนึง ค่อนข้างแน่นนะคะ นี่ ก็อันนี้ก็เพิ่งดับรถไปนะคะ ก็ให้เห็นเลยว่าไม่มีควันออกมานะคะ จากในห้องเครื่อง สีของน้ำมันเครื่อง ก็ถ้าเกิดวันที่พี่สนใจคันนี้และรับรถนะคะ ก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กรองแอร์กรองอากาศให้นะคะ ก็ดูแลให้เลยนะคะ สารหล่อเย็นต่างๆ ก็ดูแลให้เลย เปลี่ยนใหม่ให้เลยจากวันที่รับรถเลยนะคะ คันนี้สวยเดิม รับประกันโครงสร้างให้ ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะ บอกเลยว่ายิ่งดูตัวจริง ยิ่งถูกใจแน่นอน นี่นะ ทะเบียนนี้เลย สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจคันนี้อยู่บอกเลยราคาดีมากนะคะ จาก 405,000 บาท รับส่วนลดไปเลยเหลือเพียง 375,000 บาท ถูกใจคันนี้นะคะ นัดมาดูรถได้ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็น สนใจคันนี้นัดหมายมาดูรถกับเอิญผ่านเบอร์โทร 0971693884 เอิญมาทุกวันเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ นัดมาดูรถมาทดลองขับได้นะคะ รับประกันโครงสร้างให้เหมือนที่แจ้งในคลิปเลย ใครที่สนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆให้กับทุกคนได้ชมกันอีกไว้เจอกันขอบคุณค่ะ